บางที่เนี่ยที่เป็นแฟนบอลเนี่ยเขาก็ส่งมาให้ทางเรา แล้วก็บางบริษัทเนี่ยเขาก็ใจบุญเขาก็ให้ลูกฟุตบอลมาให้เสื้อมาอะไรเงี้ย
อุปกรณ์กีฬาสื่อการเรียนการสอน
ใช่ครับ ครับเราก็รวบรวมแล้วก็
โรงเรียนที่เราจะไปเนี่ยยังไงเขาต้องส่งเข้ามาหรือไงหรือว่าเราคัดเลือกจากตรงไหน
อันดับแรกเนี่ยเราจะดูจากสมาชิกในเว็บครับไอสมาชิกที่ทำงานด้วยกันก็คือจะต่างคนต่างมา คือบางคนก็อยู่อุตรดิตถ์อยู่เหนือสุดบางคนก็อยู่ใต้สุด เราก็จะไปที่บ้านเขาก่อน
อ๋ออย่างน้องขอนแก่นไปยัง
ขอนแก่นนี่ยังไม่ไป
ยังไม่ได้ไปอีก
ใช่
นะ
อย่าง อุตรดิตถ์ข้างหน้าเนี่ยก็ไปมาแล้ว
ไปมาแล้วบ้านพี่อบ
บ้านนี้ก็
เรียบร้อยนะครับเราจะเอาสมาชิกไว้ก่อน
ใช่ครับ
เดือนละครั้ง
เดือนละครั้ง
ปีหนึ่งก็12ครั้ง
12 ครั้ง
นะ รับรองว่ารู้จักแน่นอน
ใช่
ต้องติดต่อไปก่อนให้เรียบร้อยไปถึงนี่ไปมอบอย่างเดียวหรือว่ามีกิจกรรมอย่างอื่น
ใช่ครับ คือก็ เราไปมอบอย่างเดียวเพราะว่าเราไปวันที่น้องเขาเปิดเรียนด้วยครับเราก็ไม่อยากให้เขาเสียเรื่องการเรียนแล้วก็
อ๋อนะฮะเอาตอนนั้นเลย
มอบ ใช่
ตอนที่น้องกำลังเข้าเรียนหนังสือนี่แหละนะฮะได้เห็นภาพเห็นอะไรสดๆเสร็จแล้วก็กลับเลย
ใช่ครับ ครับ เสร็จแล้วครับ
ไม่ยุ่งยาก
ครับ
ไม่ต้องไปหาอาหารการกินมานะครับพวกเราไปหากินกันเองนะฮะโอเค
ใช่ <laughs>
นั่นคือกิจกรรมส่วนหนึ่ง
ใช่ครับ
แล้วนี่อะไรครับเนี่ย
อ๋อนี่เป็นเสื้อครับเป็นเสื้อของรักบอล .net ครับที่เราเอาไว้แจกสมาชิก
อะไรฮะ
ครับ
เนี่ย
ใช่ครับสีเสื้อยืดสีขาวครับ
นะครับ
ครับ
อาจจะยับนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันทับกันหลายตัว
ใช่ครับ
ในด้านหลังนะฮะถ้าใครอยากจะเข้าไปดูก็ได้ นะ
คือเสื้อตัวนี้เราจะมีแจกด้วยครับ คือคนที่สมัครสมาชิกเว็บเนี่ยเราก็จะแจกให้อาทิตย์ละ5 ตัว
เหรอฮะ
ใช่ครับ
รักบอลไทยนะครับ เดี๋ยวเราจะแจกทีมงานของช่องฟุตบอลสยามคนละตัวนะครับ
ครับผม
อ๋อหมดแล้วฮะ
<laughs> ยังครับยังมีครับยังมีครับ
ยังมีอยู่นะฮะนี่หนังสือนะฮะ
ครับ
เหลือมาเจอพอดีที่เราเห็นมุมเมื่อสักครู่
ใช่ครับ
เป็นอย่างไรมาอย่างไรครับหนังสือนะ
หนังสือเนี่ยก็คือ ชื่อหนังสือพิมพ์รักบอลไทย ก็คือตรงตัวเลยครับ
ชื่อ ตรงตัวเลยกับเว็บเลย
ตรงตัว ก็คือเพิ่มคำว่าไทยเข้าไปเพราะว่าเนื้อหาเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับไทย
ครับ
เริ่มแรกเนี่ยก็คือหลังจากเรามีเว็บแล้วครับเว็บไซต์แล้ว เมื่อปีที่แล้วเนี่ยรู้สึกว่ากระแสบอลไทยเนี่ย ยังเริ่มเงียบอยู่ทั้งที่มีการเปลี่ยนเป็นไทยพรีเมียร์ลีกแล้ว
ครับ
อะไรเงี้ยเราก็เลยคิดว่าน่าจะมีการโปรโมทขึ้นมา ทีนี้เราก็เลยคิดว่าน่าจะทำหนังสือพิมพ์แจกฟรีดีกว่า
นี่แจกฟรีเหรอฮะ
ใช่ครับแจกฟรีครับเป็นหนังสือพิมพ์แจกฟรี
โอ้
เป็นรายเดือนครับแจกฟรี
แล้ว รายจ่ายเอามาจากไหนฮะ
คือรายจ่ายเนี่ย มันจะมา
มันฟรีเนี่ยมันเยอะนะเนี่ย
ใช่ครับ
กี่เล่มฮะงวดหนึ่งเนี่ย
ก็ พิมพ์ครั้งละ 10,000 เล่มแล้วก็แจกทั่วประเทศ
ทั่วประเทศ
ใช่
เดือนหนึ่ง ครั้งหนึ่ง
ครั้งหนึ่ง
ครั้งละ 10,000 เล่ม
ใช่ครับ
โอ้โหทำอยู่นานไหมฮะ
ก็ทำมา 16 ฉบับครับ16 ฉบับก็ปีกว่าๆ ปีหนึ่งกับอีก4 เดือน
ครับ
ครับ
ตอนนี้เราย่อแล้วย่อไปอยู่ในเว็บแล้ว
ใช่ตอนนี้ก็คือ
นะครับตรงนี้ก็คือ เรียนให้ทราบว่าแจกฟรีนะครับแต่ตอนนี้งดแล้วนะครับมี รูปน้องผู้หญิงที่ทำเว็บด้วยนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เหรอฮะเอานึกว่าน้องเขา
ไม่ใช่ครับ เป็นน้องๆสาวๆ
นะครับเป็นรูปหลายๆคนคุ้นหน้านะครับเป็น PR ของทีมต่างๆนะครับนี่ด้านใน
ครับ
เนี่ย นะครับเนื้อหา
พอดีเห็นว่า ปีนี้เริ่มบูมขึ้นมาแล้วก็เลยระงับการพิมพ์
ครับก็จะเป็นรูปแบบก็จะเป็นข่าวของบอลไทย นะครับ ข่าวนี้เราก็เขียนเองด้วย
ใช่ครับผม
นะครับ นี่คือหนังสือที่ทำในช่วงนั้น แล้วมีนักข่าวไปภาคสนามบ้างไหมฮะ
มีครับผม จะมีนักข่าวภาคสนามอยู่
ครับ
พอดีว่าสมาชิกเราน้อยก็
ผมเหลือไปเจอเนี่ยฮะ
ใช่ครับผม
นี่ฮะ
อันนี้จะเป็นไมค์ครับไมค์ที่เราออกไปสัมภาษณ์นักเตะหรือว่าไปทำข่าวต่างๆเกี่ยวกับฟุตบอลไทยครับ
ครับ ตรงนี้ก็จะสัมภาษณ์อยู่นะครับ
ใช่ครับ
สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่สนามของเมืองทองยูไนเต็ดนะครับก็เป็นการแข่งขันระหว่างหนองบัวลำพูกับเมืองทองเอ๊ะไม่ใช่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
มันคนละรุ่นนะ
คนละรุ่นครับ
คนละรุ่น นี่ก็เป็นใหม่ นะครับรักบอลไทยนะครับภาคสนามเรามีกี่คน
จะมี2 คนครับ
สองคน
มีตากล้องวิดีโอกับ ภาพนิ่งครับ
ก็ครบถ้วนนะ
ครับ
ทีมงานเนี่ยทั้งเว็บไซต์ทั้งภาคสนามรายงานเข้ามาแล้วมีบอลเห็นว่าจอใหญ่ๆสองจอนั้นก็เป็นการถ่ายทอดสด
ใช่ครับผม
เราจะทำยังไงเขาเห็นภาพหรือยังไงจอใหญ่ๆหรือสองจอเนี่ย
ก็คือเราจะให้คนที่
ภาคสนามเหรอ
ไม่มีทีวีครับหรือว่าคนที่ไม่มีช่องที่จะดูเนี่ย
ฮะ ครับ
สามารถเข้ามาดูในเว็บไซต์ได้ สมมุติว่าทีมในพรีเมียร์ลีก ไทยพรีเมียร์ลีกเตะบอลเนี่ย
ครับ
ก็จะมีช่องที่ถ่ายทอด
ครับ
อาจจะเป็นช่อง ที่เขา ช่องที่ไม่ใช่ช่องฟรีทีวี
ครับ
ช่างภาพที่อยู่ที่สนามเขาก็จะส่งภาพมาให้เราเราก็จะเอาขึ้นหน้าเว็บ
คือช่างภาพนี่คือของเราล่ะ
ใช่ครับแล้วก็ถ้ามีการแข่งขันเนี่ยความเคลื่อนไหวยังไงเนี่ยก็จะมี ตัวแทนทางนี้เป็นคนพิมพ์
พิมพ์เลย
แล้วก็รายงานสดขึ้นเว็บไซต์
โอ้คนดูอะไรก็ว่าไปเพราะเราเห็นภาพแล้วนี่
ใช่ครับ เราเห็นภาพปุ๊บ
โอ้คนดูขนาดนี้ครับกำลังเข้าสู่สนาม
ใช่ครับ
ก็ว่าไป
ครับ
แล้วก็สกอร์ก็ว่าไป
สกอร์ว่าไป
ต้องบอกไหมครับว่า เลี้ยงจากกาบซ้ายผ่านเข้ามาตัวกลางเทิดศักดิ์ส่งออกขวาละเอียดขนาดไหม
ก็รายละเอียดเนี่ยก็จะเป็นบางจังหวะครับก็สมมติว่า5 นาทีจะเกิดจังหวะ ที่หวาดเสียวขึ้นครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยมันจะเป็นสไตล์การทำข่าว
นาทีที่ 8
นาทีที่8นาทีที่10อะไรก็ว่าไปประมาณ
ประมาณนั้น นาทีที่15ครับนะครับลีซอครับโดนใบแดง ต้องบอกไหมว่าสาเหตุจากอะไร
บอกครับก็คือเข้าเสียบสกัดจากข้างหลังอะไรเงี้ยครับคือแบบ
ต้องบอกนะฮะ โอ้ยผู้ตัดสินต้องละเอียดขนาดไหน
คือ ละเอียดประมาณว่าคือพอหลังที่จบ90นาทีเนี่ยคนเข้ามาอ่านสามารถรู้ได้ว่าสกอร์เท่าไหร่ใครทำประตูใครโดนใบแดงมั่งมีสิ่งที่น่าสนใจเกิดขึ้นอะไรขึ้นมั่ง
ครับมีไหมครับที่ไป หลังเกมแล้วสัมภาษณ์ผู้ฝึกสอน
อ๋อมีครับมี
มีเนาะ
ก็คือหลังเกมก็จะไปสัมภาษณ์
อ๋อ
คิดยังไงกับเกมนี้ครับอะไร
ครบถ้วนเหมือนกันนะลุงว่าดูเหมือนดูจบครบถ้วนแล้วก็แบบมีความ
ก็คือ
รู้เลยว่าโค้ชคิดยังไงอยู่
อือฮึ
ไม่พอใจต่อลูกทีม
อ่าครับ
เล่นไม่เต็มที่วางแผนแล้วไม่ได้เล่นตามเกม
ใช่ครับ
ผู้ตัดสินเป่าลูกนั้นจังหวะนี้ ประมาณนี้
อ่าครับ
นะครับ ถ้าเกิดมีเรื่องในสนาม
อ่า
เราจะต้องบรรยายไหมครับ
ถ้าบรรยายเนี่ยอาจจะไม่ทันแต่ว่าเราจะให้ อ่า
ให้รู้ว่ามีเหตุการณ์
ให้ มีเหตุการณ์เกิดขึ้นหรือว่าทีมงานที่เราอยู่ที่นู่นอ่ะก็จะเก็บภาพมาให้
เราก็บรรยายไปในสิ่งที่มันเป็นความจริง
ใช่ครับ
นะครับไม่ใช่โอ้สาวหมัดหมัดต่อหมัดนะเตะเข้าซี่โครง <laughs> คงไม่ใช่นะท่านผู้ชมนะครับนี่ก็คือเป็น คนที่อยู่เบื้องหลังครับหลายๆคนที่เข้าไปในเว็บนะครับรักบอลไทยแล้วก็อ่านกันอย่างสนุกสนานตั้งแต่ตี 5ก็มี
ครับตี 5ก็ยังเข้ามาคือ
นะครับหลายๆคนที่อยู่ทางบ้านนะครับถ้าดูเว็บนี้จะเห็นนะครับว่าเบื้องหลังการทำงานเขาเนี่ยนะฮะเป็นแบบนี้จริงๆนะครับทุกคนนั่งนิ่งหมดเลยนะครับ ยิ้มหน่อยก็ได้ ถ้ายิ้มเนี่ยอาจจะผิดปกตินะก็ยิ้มกับจอ
<laughs> ใช่ครับ
นะ ก็นี่เป็นรูปแบบหนึ่งนะครับที่คุณสุทัศน์ได้อธิบายทั้งรวมกิจกรรมนะคงจะได้เห็นภาพด้วยนะครับที่เราคุยกันนะครับนี่ก็เป็นเสื้อรักบอลไทย นะครับแล้วก็ แจกนะสำหรับสมาชิกด้วยแล้วก็สำหรับอุปกรณ์กีฬาเนี่ยก็ ที่ทำ
ใช่
นะถือว่าเป็นคุณประโยชน์มากเลย
ใช่ก็ถือว่า
นะครับเดือนละหน
คือมอบโอกาสให้กับน้องๆคนอื่นด้วย
มีไหมครับสมาชิกที่เขาดูเว็บเราปุ๊บเนี่ยอยากมาเห็นทีมงานจังเลยอ่ะ
ก็
เคยมีบ้างไหม
เคยมีคนส่งอีเมลเข้ามาถามที่อยู่หรือว่า
ไม่ได้ใจมากอยากมาเห็น
อยากเจอทีมงาน ครับ
คนส่งข่าว
แล้วก็บางทีเนี่ย เราจะมีเตะฟุตบอลตอนเย็นเราก็จะนัดสมาชิกไปเจอกันที่นั่น ทำกิจกรรมร่วมกัน
ผมเคยแต่พวกดีเจนะฮะโอ้เสียงหล่อมากโอ้โห อยากเห็นหน้า
จะเห็นนะ
พอเห็นหน้าโอ้อยากกลับบ้าน <laughs> เมื่อสักครู่บอกว่ามีการเตะบอลกัน
ใช่ครับผม
เป็นทีมเราเองเลยทีมนี้เลย
เป็นทีมงานที่ทำงานด้วยแล้วก็เป็นสมาชิก
ครับ
ในเว็บไซต์ด้วย
นะฮะเอาพักกันสักครู่ครับ สิงห์นักเตะอุทธรบ้านทุ่งเจอพวกดาวรุ่งหรือพวกดาวโรยสนามทรายทุ่งนาป่าเขากระซิบบอกเบาๆเราจะตามคุณไป